เราก็เอาเรือลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่กันที่คลองสนามชัยครับ อยู่ที่เขตบางขุนเทียน ที่ผมกำลังพายอยู่ครับก็คือรุ่น ตกปลาครับ 9.9 ฟุต เป็นรุ่น ขนาดเล็กสุดของทาง WHITEWOLF นะครับ ข้อดีของเรือลำนี้เนี่ย คือน้ำหนักค่อนข้างเบา ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่ครับสามารถ เอาขึ้นหลังคารถ หรือว่ายกคนเดียวเนี่ย ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับน้ำหนักแค่ประมาณ 20 โลนิดๆเอง เหมาะนะครับสำหรับการพายน้ำนิ่งๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นคลอง แม่น้ำที่น้ำไม่เชี่ยวมาก ก็จะเหมาะ ก็เป็นหนึ่งที่นั่งนะครับถือว่าพายค่อนข้างไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการเน้นทำความเร็วมาก พายชมวิวทิวทัศน์นะครับ ไปเรื่อยๆ ที่แจ้งไว้นะครับ ก็คือรุ่นนี้จะไม่มีหางเสือ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบังคับทิศทางเนี่ยก็จะใช้ พายนะครับเป็นตัวบังคับ เป็นน้ำที่ค่อนข้างสงบมากนะครับ ไม่มีเรือสัญจรเลยนะครับใครต้องการแบบความชิลๆแล้วก็พายมาระยะเวลาพายมาประมาณ 15 นาทีนะครับระยะทางอยู่ที่ 1 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เราพายแบบเรื่อยๆไม่ได้ เน้นความเร็วมาก สำหรับอย่างที่บอกคือการพายน้ำนิ่งเนี่ย มัน รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็คือพายได้สบายมากแต่ถ้าเกิดว่า คนที่อยากจะพายเนี่ยต้องการที่จะ ไปเจอในที่ที่ adventure กว่านี้นะครับเช่นมี ออกทะเลนะครับออกทะเลก็ ต้องแนะนำให้เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่า เรือลำเล็กเนี่ยพอเจอคลื่นหรือว่าเจอน้ำ ที่ดันเนี่ยมันก็จะ โคลงเคลงนะครับแล้วก็การ control ก็จะไม่ได้ ก็จะสู้พวกลำที่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกคือลำนี้เหมาะสำหรับการพายน้ำนิ่งๆลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปพายที่ ทะเลนะครับก็ ควรจะเป็น จุดที่คลื่นน้อยๆนะครับคือเรียบๆก็จะพายได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าพอที่จะขยับรุ่นได้นะครับให้ไปรุ่น 12 ฟุตนะครับ จะเหมาะมากๆแล้วก็ 13 ฟุตจะเหมาะกับการออกทะเลเราจะพายสนุกนะครับ มากกว่าที่เราเอาลำเล็กไปแล้วเราก็คือด้วยความที่ราคามันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับกับการพาย ที่มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างต้องฝ่าอุปสรรค ของธรรมชาตินะครับเราก็ต้องใช้เรือที่เหมาะมากขึ้นเพราะฉะนั้น สำหรับน้ำทะเลแนะนำให้ไป2ที่นั่ง3ที่นั่งหรือ เรือตกปลา12 ฟุตหรือ13 ฟุต สมมติว่าถ้าคนที่ใช้งานแบบว่า จุดที่เราจะพายเนี่ยน้ำนิ่งๆเรียบๆนะครับอ่างเก็บน้ำคลองบึง แนะนำเลยตัวนี้พายชิลนะครับราคาไม่แรงด้วยนะครับ มาแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการพายนะครับ อย่างที่เห็นด้านหน้านะครับจะเป็นจุดที่วางพักเท้า รุ่นนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นร่องๆนะครับเป็นที่เหยียบแบบเป็นร่อง4ระดับนะครับ ที่เนี่ย จังหวะที่เรารีแลกซ์นะครับพายตามน้ำหรือว่าน้ำไม่ได้เชี่ยวเนี่ยเราก็สามารถยืดขาได้นะครับตาม ความสบายของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่เราจะออกแรงพายเพื่อให้เร็วขึ้นหรือว่าพายต้านกระแสน้ำเนี่ยเราจะต้องชันเข่าขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้รู้สึกว่า จังหวะที่เราพายเนี่ย ใช้เท้าเนี่ยเป็นตัวดัน นะครับเป็นตัว จ้วงพายแล้วก็ใช้ลำตัวเนี่ย ช่วยดันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจังหวะที่เราชันเข่าขึ้นมาเนี่ย มันจะช่วยให้เราพายดีขึ้นพายเร็วขึ้นยังไง ส่วนจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ช่อง แฮชนะครับฝาแฮช ที่จะเอาไว้ ใส่ของนะครับก็ถือว่า ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราใช้ได้มากที่สุดนะครับส่วนมากผมก็จะ ใส่พวกมือถือนะครับให้อยู่ในถุงกันน้ำแล้วก็เครื่องดื่ม พวกน้ำดื่มเนี่ยจริงๆเราก็สามารถตั้งบนนี้ได้นะครับก็จะมีที่วางขวดน้ำเราจะเอาพลาสติก จะเอาเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับมาตั้งบนนี้ ส่วนช่องนี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าใส่มือถือได้เพราะว่ามีซีลกันน้ำอยู่ หมายถึงว่าที่ช่วงจังหวะที่เราพายหรือฝนตกเนี่ยน้ำมีโอกาสที่จะมาอยู่บนตัวเรือได้ เพราะฉะนั้น การที่เราวางของในนี้เนี่ย ก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งแต่แนะนำว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ใส่ถุงกันน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับใส่ถุงพลาสติกก็ได้ ก่อนที่เราจะใส่ใบนี้เพื่อ safety เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ล็อกนะครับแล้วก็ จะเป็นจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะใส่เป็นสัมภาระที่ใหญ่ขึ้นนะครับอย่างเช่น บางคนออกแคมป์นะครับ ใส่อุปกรณ์ หรือว่ากล้องนะครับ หรือว่าใส่กระติกน้ำ อุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะมีสายรัด ตัวนี้เนี่ย ช่วยได้นะครับบางทีเราเรือคว่ำนะครับถ้าเราอยู่ในสายรัดตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ อุปกรณ์ก็จะไม่หายไปไหนนะครับ ส่วนด้านจะมีเพิ่มเติมนะครับด้านหน้าก็จะมีฝาแฮชเหมือนกัน แบบนี้ ด้านหน้าก็จะมีฝาแฮชเหมือนกันนะครับวิธีการก็คือเราต้องขยับตัวเข้ามานิดนึง มานั่งนะครับนั่งบนฝาที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็เอื้อม หยิบสัมภาระได้ ก็ไม่ได้ไกลนะครับก็สามารถเอื้อมถึงโดยที่เราก็ ขยับตัวมานั่งบนฝา แฮชด้านหน้าครับ แล้วก็สไลด์ตัวถอยมา โอเคครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำช่วยได้มากสำหรับนักตกปลานะครับ ในขณะที่เรากำลังจะหาที่ตกปลาเนี่ยเจอหมายที่เราต้องการแล้วนะครับ นั้น พายนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ขณะตกปลาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อาจจะเกะกะนะครับเพราะฉะนั้นทางเรานะครับ มีสายรัด ไม้พายมาให้อยู่บริเวณจุดนี้ หมายความว่าขณะที่เรากำลังจะตกปลาเนี่ยหรือว่าใต้จุดที่เราจะ ลงตกปลาเนี่ยเราเอาไม้พายนะครับขนาบข้าง แล้วเราดึงสายตัวนี้นะครับ ล็อกกับหมุดที่ตั้งไว้ให้ครับ อันนี้ มือเราก็จะอิสระจากการถือไม้พายนะครับ ไม้พายก็จะไม่ร่วงด้วยแล้วก็ หยิบเบ็ดตกปลา นะครับมาใช้งานได้อย่างอิสระ ครับ ก็จะ สะดวกสำหรับนักตกปลา มือเราก็แทนที่จะถ้าเป็น ปกติที่เราใช้งานกันเนี่ยก็จะ มือหนึ่ง ถือพายนะครับหรือว่าพายไว้ที่ตัก นั้นขณะที่เราตกปลาเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ทางเราใส่สายรัดเก็บไม้พายตรงนี้ไว้ให้ ช่วยได้มากนะครับสำหรับนักตกปลา มาพูดถึงเรื่องการตกปลา ที่เรือเนี่ยจะมีที่ปักคันเบ็ดมาให้อยู่แล้วนะครับ 4 จุด ก็คือด้านหน้าครับ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลัง 2 ตำแหน่ง เท่ากับเป็น 4 ตำแหน่งสำหรับคนที่ไม่พอนะครับอยากจะติดเพิ่มอีกนะครับจุดนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เสริมขึ้นมานะครับ คือกระบอกปักคันเบ็ด ด้านหน้านะครับ สามารถปรับองศาได้นะครับเราคลายออก แล้วก็ปรับองศาได้ตามที่เราต้องการ พอได้ระยะที่เราคิดว่าเราพอใจแล้วเราก็หมุนล็อก เอาคันเบ็ดของเรานะครับ มาปักครับได้เลย โอเคเราก็จะได้ กระบอกปักคันเบ็ดด้านหน้า อีก 1 จุด